ไม่สงกรานต์อ่ะ
อ๋ออ๋อ เออว่ะ
แล้วคืออะไรรู้ไหม
feel นี้ นี่ค่ะ วันนี้ <laughs> ก็จะมืดๆหน่อยนะคะ วันนี้พี่แป้งจะพาไป เที่ยวนครปฐมนะคะศาลายาคลองมหาสวัสดิ์นั่นเองค่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกัน เอ๊ะเขามีการบริหารจัดการยังไงนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา ตีห้าสิบห้านาทีนะคะ ออกจากบ้านได้สักพักหนึ่งแล้วค่ะ ก็จะมุ่งหน้าสู่NIDAของเรานั่นเองนะคะ เดี๋ยวไป ติดตามชม ว่าจะมีอะไรมาให้ชมกันในวันนี้นะคะ บ๊ายบาย
ท่องเที่ยวโดย ฟักข้าวสมัยก่อนนั้นยังไม่มียังไม่เกิดนะครับ ดังนั้นเนี่ยสิ่งท่องเที่ยวนั้นเนี่ยเราดำเนิน
ค่ะ อันนี้อาจารย์ของหนูนะคะ อาจารย์เมย์ค่ะ อันนี้น้องมีนค่ะ อันนี้พี่แป้งนะคะ วันนี้เรามาคลองมหาสวัสดิ์กันนะคะ เดี๋ยวมาดูกิจกรรมต่อไปนะคะ ไหนคะหลังคาใหม่นะคะ อันนี้พี่พิมพ์ค่ะ อันนี้เราก็ได้ล่องเรือมาแล้วนะคะ เรามาเที่ยว อันนี้เราจะไป โยนยูชีไปเดือน
เออได้ได้ได้
ดูนะดูนะ
เอาเป็นวิดีโอใช่ไหมโอเคหนึ่ง
อ่า ทีมคู่แข่งของเรามา
สวัสดีครับผม
อ่าดีญาติเราจะ อันนี้คู่แข่งทีมทีมข้างๆนะคะ โอ้โห ใช่ค่ะ นางงามไปอีกอ่ะ ชุมชนนาบัวลุงแจ่มจ้า คือแจ่ม คาเฟ่นะคะทุกคนชื่อคุณลุงสุดยอดไปเลยค่ะ แล้วก็มีกะเพราเหมือนที่บ้านเราเลยนะคะ เรามาดูบ่อบัวอลังการมากเลยค่ะ นี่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  บัวขาวบัวแดงนะจ๊ะ วันนี้เราจะมา นั่งเรือแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดู นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแบบนี้กัน ไป ค่ะวันนี้เราก็มีสมาชิกของพวกเรานะคะ น้องเปียฮัลโหลอนุพลขับของเราเอาอนุพลขับสองคนนะคะ รับหน้าที่นะคะ วันนี้เรามาอยู่ที่คลองมหาสวัสดิ์อันยิ่งใหญ่นะคะ สระบัวสระบัวสระบัวของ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 คุณป้าใช่ไหมคะ นาบัวลุงแจ่มค่ะ โอ้ขอโทษ นา นาบัวลุงแจ่มนะคะ แจ่มคาเฟ่ค่ะ ที่นี่มีแจ่มคาเฟ่ด้วย
ได้ค่ะ คุณป้าก็ลงมาซื้อดอกบัวแล้วค่ะ
ไอ้แทน
อ๋อ
แรกแย้ม
แรกแย้ม
พี่ปางพนมมือ
ดอกแรกแย้มอันนี้ น้องคุณป่าพี่นะ
อ๋อเป็นวิดีโอเหรอ
โอค่ะ
โอเคค่ะ
คนข้างนอกก็จะไม่ได้เข้ามาเที่ยวในชุมชน เพราะในชุมชนบ้านเราเนี่ยค่ะมีแหล่งท่องเที่ยวเราก็เลย ดึงให้คนข้างนอกเข้ามาเที่ยวบ้านเรามากกว่า
ถ้าอยากกินข้าวขนมปังเราต้องเข้ามาที่
ใช่ค่ะ เสร็จแล้วก็ใช้บล็อกกดลงไปนะคะ ถ้าไม่มีบล็อกก็เป็นแก้วก็ได้ค่ะ หรือว่าที่น้องๆเล่นแป้งโดก็ได้นะคะส่งอะไรก็ได้ แล้วเขาลอยขึ้นมาแล้วก็กด ถ้าไม่กดเขาก็จะงอตัวแล้วก็ไม่คืนลูกนะคะ
หมายถึงอันนี้คือเก็บได้หกเดือน
ใช่ค่ะ
เพราะว่าคนเนี่ยบางคนเนี่ยเมื่อก่อนนี้เราไม่ได้เปิด จี พี เอส พอเด็กรุ่นใหม่
ก็คือเราทำ
น้ำส้มผสมน้ำส้ม
เหมือนเลยซ้ำอ่ะพี่
อร่อยไหมคะอีคิว
อร่อยมากครับอร่อยเหมือนน้ำแครอทเลย
อ๋อเหมือนน้ำแครอทเลยนะคะทุกคน เราจะไปอยู่ที่ไร่ฟ้าบันดาลแล้วนะคะค่ะ
เดี๋ยวคุณยายผ่าให้ดูนะคะ เมล็ด
ผลห้อง
แต่เราคายเมล็ดออกมา
มันไม่มีกลิ่น
ยังไงคะ
เหมือนเรากินเม็ดมะขาม
อ่า ฮัลโหล ทุกคนฮัลโหล พ่อพี่
อันนี้
เรียวมากค่ะ
คืออะไรรู้ปะอยู่กระบะเล่นสงกรานต์อ่ะ
อ๋ออ๋อ เออว่ะ
แล้วคืออะไรรู้ไหมคนนี้จะไปโผล่กล้องคนนู้นคนนู้นจะไปโผล่กล้องคนนี้แล้วแม่งจะเจอกันหมดเลยเว้ย
ฟิลนี้ เออ ใช่ เอ๊ะวันนี้เรานั่งรถอีแตนมาที่ที่ที่แห่งหนึ่งนะคะนี่ค่ะ โอ้ย ชิคเก้น
อยากได้ฝนตกมากก็จะ
อันนี้คือบรรยากาศดีมากนะคะ เพราะว่าฝนตกเบาๆอืมนี่ค่ะ ความสูงกันเห็น ฝนตกเบาๆ แล้วก็ไม่มีแดดสุดยอดเลย
ใบไม้ข้างหน้า ใบไม้ข้างหน้า
อ้ออ้อนี่นะคะ คลองมหาสวัสดิ์จะต้องมานะคะ
เอาละครับเรากำลังจะทริปรอบต่อไปนะครับทุกคน
อ่าเราเราจะดิฟแล้วนะคะ เราเราจะดิฟแล้วนะคะทุกคนเราจะดิฟแล้ว โอ้ย เหมือนขึ้นเขาคิชกูฏ
อารมณ์เหมือนขึ้นเขา
เออ โอ้โอ้โห นี่ดูทักษะของคุณลุงนะคะ เฮ้ย ทำประกันชีวิตแล้วใช่ไหม
โอ้ยฟาสแปด
อ้าว
ว้าว
ไม่ไม่ลงได้ไหม
ทำไมซื้อประกันด่วน
วิวจ้า
ลงนาลงนานะ นี่คือวิธีการขับรถ
โอ้ยแกดูดิ อ้าวอันนี้ฝาแฝดนะคะ ฝาแฝดกัน เหมือนไหมคะ เพราะว่าเหมือน <laughs>